ปลูกบอนสีแล้วไม่เป็นแบบของแอดมิน ลองใช้วิธีนี้เลยนะคะ เมื่อผ่านการเพิ่มประสิทธิภาพโดยการคั่วจนมีสีน้ำตาลกัดสีไม่สวย
บอนสี
ไม่แตกหน่อ ไม่แทงหลอด ไม่เป็นพุ่มเป็นกอ
ก่อนจะรับชมคลิปช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้แอดมินช่องคุณต้นไอทีก็จะนำเทคนิคการปลูกบอนสีมาแชร์ให้กับท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ท่านใดปลูกบอนสีแล้วบอนสีกัดสีไม่สวย ไม่แตกหน่อ ไม่แทงหลอด ไม่เป็นพุ่มเป็นกอ ดูคลิปนี้ได้เลยค่ะ วันนี้แอดมินช่องคุณต้นไอทีก็ จะเอาเทคนิคเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ บอนสีช่องคุณต้นไอทีทุกต้นตอนนี้ เขาจะมีการกัดสีสดสวยงามอย่างที่เห็นค่ะ สูตรบำรุงบอนสีแต่ละสูตรที่แอดมินได้นำมาแชร์ แนะนำให้ใช้แต่ละสูตรสลับสับเปลี่ยนกันไปค่ะ เราไปดูส่วนผสมสูตรบำรุงบอนสีสำหรับวันนี้กันค่ะ เป็นส่วนผสมง่ายๆที่หาได้จากในครัวเช่นเดิมค่ะ ส่วนผสมเพียงหนึ่งเดียวนั่นก็คือเปลือกไข่ค่ะ เปลือกไข่ทุกคนทราบดีอยู่แล้วว่ามีประโยชน์มากมายสำหรับต้นไม้ทุกชนิด แต่วันนี้แอดมินก็จะมีกรรมวิธีเพิ่มประสิทธิภาพของเปลือกไข่ให้มีประโยชน์ต่อต้นไม้มากกว่าเดิม ขั้นตอนที่ 1 ให้ล้างเปลือกไข่แล้วนำไปตากแดดให้แห้งเลยค่ะ ขั้นตอนที่ 2 หลังจากที่เปลือกไข่แห้งดีแล้ว ให้นำมาตำให้ละเอียดค่ะ 3. นำเปลือกไข่ที่ละเอียดแล้วมาคั่วในกระทะ ในหัวข้อนี้ละค่ะ ที่เราทำการเพิ่มประสิทธิภาพเปลือกไข่ให้มีประโยชน์ต่อต้นไม้ทุกชนิดรวมถึงบอนสี ให้ทำการคั่วจนสีน้ำตาลเข้มเลยค่ะ ในเปลือกไข่จะมีแคลเซียมและกำมะถัน จะช่วยบำรุงบอนสี รวมถึงต้นไม้ทุกชนิดให้มีความแข็งแรง โตเร็ว แตกหน่อเยอะ บอนสีเป็นพุ่มเป็นกอ กัดสีสวย เมื่อผ่านการเพิ่มประสิทธิภาพโดยการคั่วจนมีสีน้ำตาล เปลือกไข่จะช่วยไล่และป้องกันศัตรูพืชทุกชนิดได้เป็นอย่างดีค่ะ ศัตรูพืชทุกชนิดจะไม่ชอบกลิ่นไหม้ที่มาจากเปลือกไข่นั่นเองค่ะ ตั้งเปลือกไข่ทิ้งไว้ให้เย็นก่อน หลังจากนั้นนำเปลือกไข่ที่ได้โรยไปที่โคนต้นของบอนสี หรือจะนำไปใช้กับพืชผักสวนครัวรวมถึงต้นไม้ทุกชนิดก็ใช้ได้ค่ะ ก่อนที่จะโรยปุ๋ยทุกครั้งแอดมินแนะนำให้ทำการพรวนดินก่อน เพราะการพรวนดินจะทำให้ระบบรากของบอนสีเราดี ทำให้แตกหน่อแตกกอเยอะนั่นเองค่ะ ปริมาณที่ใช้ 1 ช้อนโต๊ะต่อ 1 กระถาง โรยโรยไปเลยค่ะ โรยที่โคนต้นให้ครบทุกกระถาง สำหรับคลิปนี้แอดมินได้นำประสบการณ์ในการปลูกบอนสีมาฝากท่านผู้ชม บอนสีแอดมินกัดสีสวย แตกหน่อเยอะ เป็นพุ่ม เป็นกอ โตเร็ว แข็งแรง สีสันสวยงามมากๆค่ะ สำหรับท่านที่มีใจรักในการปลูกบอนสี ปลูกบอนสีแล้วไม่เป็นแบบของแอดมิน ลองใช้วิธีนี้เลยนะคะ แอดมินช่องคุณต้นไอทีก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์กับผู้ที่มีใจรักในการปลูกบอนสีไม่มากก็น้อยค่ะ หากท่านใดมีคำถามคอมเมนต์ใต้คลิปหรือจะเข้าไปพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กันในเพจช่องคุณต้นไอทีก็ได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะแจ้งเตือนคลิปดีๆมีสาระทางช่องคุณต้นไอทีบอนสี ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการปลูกบอนสีและต้นไม้ทุกชนิด เจอกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน